สวัสดีครับ ผมฟงวินนะครับ ก็วันนี้ครับเครื่องนวดข้าวขนาดสามฟุตนะครับ ก็ลูกค้าสั่งมา ในในในไทยเรานี่แหละครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไป โม่ข้าวโพดด้วยนะครับเผื่อสีข้าวสีอะไรด้วยนะครับ ก็เผื่อพวกงานพืชไร่นะครับ หมายถึงอาจจะมี ข้าวมีข้าวโพดแล้วอาจจะมีถั่วเหลืองถั่วเขียวอะไรพวกนี้ครับ ก็ รูปแบบก็ เตรียมปรับปรุงให้ลูกค้าพร้อมใช้งานครับ รูปแบบเครื่องเป็นแบบหมุนขวานะครับ ใช้เครื่องสูบเดียวนะครับเอ่อจะมีล้อสำเร็จให้เรียบร้อยครับ มีคอลงคอลากอะไรให้เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นคอสั้นนะครับ อ่าคอสั้นก็ลากจูงโดยลูกค้าจะมีรถไถเล็กนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกเอ่อ ไอเซกิหรืออะไรสักอย่างครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้ดูนะครับแต่ ระดับความสูงที่ลูกค้าให้มาเนี่ยก็ก็อยู่ในประมาณประมาณตรงนี้แหละครับพอดีเอาคานหน้าตัวนี้กลับหัวลงนะครับ ก็จะได้ระดับความสูงของลูกค้าที่เอ่อ เอ่อกำหนดมานะครับ ก็ทำให้เอ่อตัวมันเอง balance นะครับ balance กับรูปแบบ เอ่อก็อาจจะมีหน้าลอยๆนิดนึงท้ายท้ายใหญ่หย่อนๆหน่อยครับโอเคตรงนี้เอ่อ ถือว่าเหมาะสวยเหมาะสมสวยงามครับ รูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบสายพานอะไรทำไมพวกนี้จัดไปตามรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนเดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดูนะครับ อ่า มีถาดตัวนี้จะพับพับเก็บได้ที่นั่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ พับเก็บได้หมด กล่องนี้ก็พับเก็บได้นะครับ ส่วนต่างๆ ตรงนี้ก็มีท่อเข้าออกนะครับสายพานกลับหลังนะครับ มีตรงจุดพัดลมนี่นะครับ เดี๋ยววัดวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ขนาดสามฟุตนะครับ เอ่อ เราต้องวัดข้างในนี่ครับ นะครับ นี่ครับ รูปแบบสามฟุตนี่ เราวัดในห้องนวดครับ อ่าวันนี้สามฟุตเต็มนะครับ เนี่ยครับ สามฟุตเต็มนะครับ นะครับ ชนมาเลยครับเนี่ย อ่า นะครับ นี่คือสามฟุตเต็มนะครับ อ่าก็ มั่นใจได้เลยครับว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการนี่ก็ประกอบให้มาได้ตรงตรงรุ่นตรงสเปคนะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเร่งเครื่องนิดนึงก่อน อ่า เนี่ยขึ้นเบาๆครับขึ้นง่ายๆนะครับ เครื่องเดินเดินระบบนะครับ อ่าก็จะเห็นว่าทุกอย่างพร้อมทำงานนะครับ ระบบเอ่อตัวเขย่านะครับเที่ยวตีข้างในนะครับ เอ่อพร้อมใช้งานครับ ระบบพัดลมพัดลมอะไรทำไมก็ เอ่อออกมานะครับ ลมลมลมนี่แรงครับไม่ต้องห่วง เรื่องลมนะครับ เสียงลมนี่มาเลยครับเนี่ย เอ่อเดินเครื่องไม่ไม่ได้เร็วมากนะ เสียงลมนี่มาหวานเลยครับ นี่ครับ เออลมบนแน่นอนลมล่างนี่ นะครับ พอรอบเครื่องเราเร็วกว่านี้ก็จะไปไวกว่านี้ครับนี่เป็นแบบ แบบเดินเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้เร่งเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องแค่สิบเอ็ดแรงนะครับเป็นเครื่องทดสอบเครื่องเดินระบบเฉยๆนะครับเอ่อลูกค้าจะมีเครื่องที่กำลังมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้เลย นะครับ ก็ เอ่อให้เห็นถึงรูปแบบนะครับให้ดูไกลๆนะครับ เอ่อนะครับ ทำงาน อันนี้จะเห็นเป็นลากจูงโดยรถอันนี้อันนี้รถที่ร้านนะครับ แต่ก็คือเอาไว้แค่ลากเราไม่ได้ แต่ใช้เครื่องสูบเดียว นะครับ ก็ให้ดูนะครับ ถึงรูปแบบการใช้งานทำงานนะครับ อันนี้เดินเครื่อง อ่า นะครับ เออ ถ้าทำงานจริงอะจะประมาณประมาณรอบประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวดูลมก่อน โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับลมนี่หู้เลย อ่าสุดยอดครับ ครับ เนี่ยให้ดูรูปแบบต่างๆนี่มีขาตั้งให้นะครับ ขาตั้งนี่เดี๋ยวเวลาเราเกิดวางในพื้นที่ที่กำหนดไว้แล้วเราก็เอาขาตั้งลงนะครับ ป้องกันอันตรายในหน้ายก เอ่อ เบาเครื่องลงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ผ่อนผ่อนสายพานลง นะนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดหากสนใจนะครับ รูปแบบต่างๆตรงไหนก็โทรสอบถามสนใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้ครับ ขอบคุณมากครับโอเคครับ